หลังจากฝนตกเซาไปแล้วพี่น้อง มาลมมาอีกแล้วลมฝนสิมาอีกแล้วเด้อจ้ารอบสองเนาะฝนสิตกอีกแล้ว หลังจากที่ฮ้อนสองมื้อสามมื้อฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนจนปวดหัว วันนี้ก็ฝนตกมาวันนี้ก็ลมมาแล้วพี่น้อง ลมฝนมาอีกแล้วเด้อจ้าบางหันก็ตกเอียนตกเซาไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิตกอีกแล้วนี่ กำลังมาอีกฝนก็กำลังกลับขึ้นมาอีกแล้วจ้ารอบที่สอง ฝนสิตกมาอีกแล้ว ลมก็แห้งแห้งก็เย็นดีอยู่ค่ะฝนตกเนาะแต่ว่าอย่าลมแห้งค่ะฝนธรรมดาบ่เป็นหยังค่ะฝนตกดีดีจ้าเย็นสบายเนาะ ลมพัดก็เย็นแต่ว่าฝนตกเฮาก็ย้านเนาะลม มันอยู่ใกล้ต้นไม้เด้บ้านแม่จันนี่ อยู่ใกล้ต้นไม้อยู่หน้าบ้าน ถ้าลมมาหั้นก็ ไปบอกเพิ่นมาตัดแล้วเด้จ้าไปบอกสองเทื่อไปบอกสองปีสามปีแล้วจ้า นี่ปีที่สามแล้วที่รอทางเพิ่นมาตัดต้นไม้ให้เนาะต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านมี สองต้นต้นมะขามก็อยู่ข้างบ้านอันนี้ต้นน้ำนม ก็ไปบอกทางอบตแล้วเด้อจ้าไปบอกไว้แล้วไปบอกสองเทื่อสามเทื่อแล้วเนาะก็บ่เห็นผู้ใดมาเนาะค่ะไปแจ้ง ไปดำเนินการตามที่เพิ่นบอกแนะนำก็ไปเบิดแล้วจ้ะ แจ้งทุกขั้นตอนเนาะ ก็ยังบ่เห็นผู้ใดมาตัดให้อยู่เด้อจ้าเป็นตาย้านอยู่เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ อันพิจารณาในเด้อจ้ะ พิจารณามาเบิ่งต้นไม้ใหญ่ให้แหน่ นี่ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านอีกต้นมะขามอยู่ข้างบ้านเนาะ ก็ พิจารณาเบิ่งในเด้อจ้าคันผู้ใดเห็นคลิปนี้ของแม่จันเนาะต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้บ้านมันอันตราย ก็เป็นอิหยังมาบ้านไผก็บ่อยากให้เป็นเนาะค่ะ ก็อยากให้มาเบิ่งให้แน่เนาะไปแจ้งแล้วตาม ดำเนินการสองเทื่อสามเทื่อแล้วเด้อจ้าเด้อ อันตกปีที่สามแล้วที่ไปแจ้งไว้เนาะ ก็เห็นสภาพนี่ก็พิจารณาเบิ่งในเด้อจ้าบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์เนาะมันสิ รับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันสิบ่มีหม้องอยู่หม้องอาศัย ก็เป็นหยังมาก็ถูกไผก็บ่อยากให้ถูกเนาะค่ะเพราะว่ามันมีแต่บ้านคนอยู่ข้างๆนี่ สามหลังสี่หลังนี่ล่ะจ้ะอยู่คุ้มอยู่อ้อมแอ้มนี่ล่ะ ถ้าเฮาสิตัดเองเฮาก็บ่สามารถสิตัดได้เนาะ เพราะว่าบ่มีเครื่องมือบ่มีอุปกรณ์จ้า ก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะอยู่บ้านนี่ก็ได้มีแต่คนแก่คนชรามีอายุแล้ว เออต้นมะขามใหญ่ก็อยู่ข้างบ้านแฮ่ง เป็นตาย้านเด้อพี่น้อง เฮาก็อาศัยทาง ผู้เพิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมือผู้เพิ่นแข็งแรงนั่นล่ะเนาะ นี่ต้นไม้นี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ต้นมะขามแฮ่งอยู่ใกล้เรือนคักพี่น้องอยู่ข้างบ้านนี่ นี่แฮ่งต้นใหญ่พุ่น ลมมาพุ่นเป็นตาย้านบ่ ลมพัดมานี่ พี่น้อง นี่ล่ะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละลมแห้งแห้งเนาะค่ะเนาะพุ่นนะฝนมาอีกรอบสองแล้วเด้อจ้ะ ลมมาลมแห้งจ้า ฝากในเด้อจ้าเด้อ